โอ้ยมันต้องอย่างนี้สิวะไอ้ทรง
อากงอ้วขอโทษนะว่าหรือว่าลือต้องโกรธอ้วแต่ถึงยังไงนะอย่าไปบอกอาเตี่ยอ้วนะไม่อย่างนั้นน่ะตะกูเลือกกุดที่อ้วแน่ๆนะ
เฮ้ยฉันว่าอย่าเสียเวลาเลยเรารีบไปซื้อข้าวของมาทำค่ายกันดีกว่า
ดีถ้างั้นพวกเราไปลุยไป เฮ้ยส่งมาถึงขั้นนี้แล้วไม่ต้องห่วงแล้ว เฮ้ย
ได้แล้วค่ะของใครเนี่ยคาปูชิโน่ปั่น
นะครับ
พี่ค่ะ
คาปูชิโน่ปั่น
อะไรนะคะเก็บโต๊ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่น้องเช็ด
เอาพี่กาแฟผมนะครับ
เดี๋ยวพี่ซีหลอกให้ก่อนอันไหนคะซีหลอกนะเอากี่หน้ากี่หน้าเอาหน้าไหนบ้างแล้วหน้าละกี่แผ่น
กาแฟทางนี้ครับกาแฟทางนี้ได้เลยครับ
โอ้ยน้องน้องรอได้ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเอาอะไรนะคะ
พี่กาแฟครับกาแฟยังไม่ได้เลยครับ
เมื่อกี้ไม่ได้เหรอแล้วเมื่อกี้พี่เสิร์ฟโต๊ะใครอะไปเดี๋ยวก็จะค่ะ
กาแฟ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแล้วค่ะพูดทีละคน
กาแฟทางนี้ครับคาปูชิโน่ปั่นตั้งแต่เช้าเลย
ไม่ได้ยินเลยพูดทีละคนพูดทีละคนไม่ไหวแล้ว
ขอต้อนรับสู่ Rhythm Record <laughs> เอา ไอหยอกไอโฟกมันหนีไปไหนหมดวะเนี่ย มันหลบไปนอนไหนวะ อากง
ไอ้ซ่อง แรงเลยละคุณ เลิกการขโมยเงินอ้วนเหรอ
กูขอโทษนะกูขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
ลือก็ต้องเจอแบบนี้
ลาเดละคุณเอลาเดละคุณลืมมาจำในอ้วนต้องชุนลาเดละคุณเอลาเดละคุณ นั่นทำบุญลาเดละคุณเอลาเดละคุณรู้ว่าอย่าเอาเงินไปหมุนลาเดละคุณเอลาเดละคุณนั่นนะมันเงินของฉัน บุพการีคนไหนก็เสียมก็สอนเองในมือทำตัวเซ็งเคร่งอย่างนี้ อาลัมกงอาลัมมาจะดีจะบ้าเหล่านี้ทุกคนลงเป็นคนดียกเว้นแต่ลือลือลือขี้ขโมยไอ้นาซี ลาเดละคุณเอลาเดละคุณลืมมาจำในอ้วนต้องชุนลาเดละคุณเอลาเดละคุณ นั่นทำบุญลาเดละคุณเอลาเดละคุณรู้ว่าอย่าเอาเงินไปหมุนลาเดละคุณเอลาเดละคุณนั่นนะมันเงินของฉัน ไอ้นาซี ลาเดละคุณเอลาเดละคุณ ลาเนรคุณไอ้ลาเนรคุณ ลาเนรคุณไอ้ลาเนรคุณที่เอาไปแต่เงินใครนั่นมันเงินพวกฉัน
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยตกไปว่าอากงแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวส่งไปก่อน
พี่โฟกพี่โฟกพี่แจ๊ดเป็นลม
เฮ้ย
จริงๆ
แครอทสองใส่นมสองไม่ใส่นมสี่ข้าวเล่มกระดูกงูใส่นมด้วยค่ะค่ะ
นี่ขนาดนอนยังบ่นเป็นงานเลยนะเนี่ย ใช่ค่ะทางเข้าเล่มตัดสติกเกอร์ชงกาแฟพี่แจ๊ดอะเขาทำคนเดียวทุกอย่างเลย
ได้เลยค่ะลุง เห็นงานเป็นลมเห็นนมสู้ตาย
เห็นงานเป็นลมเห็นนมสู้ตาย แล้วมันเกี่ยวกับงานยังไงอะอ๋อคือว่าสามล้อเขามาจ้างตัดเป็นสติกเกอร์ค่ะ
นี่คุณทำไมปล่อยให้พี่สาวคุณทำงานหนักอย่างนี้คนเดียวเนี่ย เป็นน้องชายภาษาอะไรแย่จริงๆเลย
แล้วคุณมาเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ ขึ้นมาบ้านคนอื่นเขาได้ยังไง
พี่ฟอกนี่เขาช่วยมาดูแลพี่แจ๊ดนะ
ได้แล้วค่ะ
พี่นอนก่อนดีกว่าค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้แจ๊ด
ลูกค้าข้างล่างรอเต็มเลยเร็ว
พี่แจ๊ดพี่แจ๊ดเอางี้ดีกว่าครับพี่แจ๊ดเดี๋ยวเรื่องล่างผมจัดการเองดีกว่าส่วนคุณเนี่ยไอ้เรื่องผสมพยาบาลไม่ถนัดหรอกน่าจะถนัดอย่างอื่นมากกว่า
นี่แล้วฉันถนัดเรื่องอะไรฮะ
แล้วไปทำอะไรไว้ล่ะก็ถึงให้ค่าขนมอ่ะ
ค่าขนมอะไร
เด็กเสีย
เด็กเสียอะไรเฮ้ย น้องหงมาจะนอน พี่ป๊อกข้างล่างไม่มีคนอยู่อะลูกค้าเขาวุ่นวายกันใหญ่เลยอะมาดูเราดิ เขาวุ่นวายใหญ่แล้วอะ ได้แล้วนะคะของเราเต้นได้แล้วค่ะ
กาแฟยังไม่ได้เลยครับ คุณครับ
เร็วนะคะ เร็วนะเก็บโต๊ะก่อนนะ
ครับกาแฟนี้ครับยังไม่ได้เลยนะครับ คาปูชิโน่ปั่นยังไม่ได้เลยครับ กาแฟครับ
เดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็น
เงียบ นายป๊อก เขาเล่นผมนะแต่ยังผมหยิกเดียวคิดผมสั้น
ครับผม
น้องป๊อกลาเต้เสื้อฟ้าธรรมดาเสื้อขาวมอคค่าเสื้อดำค่ะ ทุกคนรอสักครู่นะคะใจเย็นทุกคนได้หมดค่ะ
สตาร์ทได้เนี่ยเมื่อกี้หมายถึงว่าไอ้หน้าพอหน้าสีปุ๊บแล้วก็อีกหน้าหนึงเป็นหน้าสี
ลาเดละคุณเอลาเดละคุณลืมประจำในอ้วนต้องชุนลาเดละคุณเอลาเดละคุณ นั่นทำบุญลาเดละคุณเอลาเดละคุณรู้ว่าอย่าเอาเงินไปหมุนลาเดละคุณเอลาเดละคุณนั่นละมันเงินของฉัน บุปการีคนไหนก็เสียมก็สอนเองไอ้ลือทำตัวเซ็งเคร่งอย่างนี้ อาลัมกงอาลัมมาจะเกลียดบ้าเหล่าอีทุกคนลงเป็นคนดียกเว้นแต่ลือลือลือขี้ขโมยไอ้นาตี ลาเดละคุณเอลาเดละคุณลืมประจำในอ้วนต้องชุนลาเดละคุณเอลาเดละคุณ นั่นทำบุญลาเดละคุณเอลาเดละคุณรู้ว่าอย่าเอาเงินไปหมุนลาเดละคุณเอลาเดละคุณนั่นละมันเงินของฉัน ไอ้นาตี ลาเดละคุณเอลาเดละคุณ ลาเดละคุณเอลาเดละคุณ ลาเดละคุณเอลาเดละคุณที่เอาไปแต่เงินใครนั่นมันเงินของฉัน